ทำไมผู้ชายชอบบอกว่าผู้หญิงงี่เง่า พอผู้ชายงี่เง่ากลับไม่รู้ตัวเองว่างี่เง่า แน่นอนเป็นคำถามจากผู้หญิงค่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม
หมอว่ามันอย่างที่บอกอะเวลาเรางี่เง่าเรามักจะไม่รู้ตัวค่ะ บางทีแม้แต่คนถามหรือว่าตัวหมอเองมันก็จะมีโมเมนต์ที่บางทีเราอาจจะงี่เง่าแต่เราไม่รู้ตัวนั่นแหละ
อืม อืมอืม
อืม แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าอย่าอย่าเพิ่งไปรีบไปตัดสินว่าเขางี่เง่าเลย
ค่ะ จริง
เพราะว่างี่เง่าในแต่ละคนน่ะ เออเขาเรียกอะไรนิยามคำว่างี่เง่าแต่ละคนน่ะหมอว่าไม่เหมือนกัน
อืมอืมค่ะ
ก็ถ้าเทียบง่ายๆก็คือคนแต่ละคนให้ความสำคัญในแต่ละเรื่องที่ไม่เหมือนกัน บางเรื่องเราอาจจะมองว่างี่เง่าแต่อาจจะสำคัญสำหรับเขาก็ได้ ส่วนบางเรื่องที่สำคัญกับเราอาจจะเป็นเรื่องจิบจอยแล้วก็งี่เง่ามากๆสำหรับเขาก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคนเรามัน
ค่ะ
เติบโตมาให้ความสำคัญอะไรต่างๆอ่ะมันสังคมมันต่างกันมันถูกหล่อหลอมมาต่างกันนั้นเวลาเป็นคู่แบบเนี้ยก่อนที่จะโกรธเขาว่าทำไมเขางี่เง่าแต่เขาไม่รู้ตัว
อืม
ก็บอกเขาไปตรงๆว่าอันเนี้ยเขาทำแล้วเรารู้สึกไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
และเราไม่อยากให้เขาทำอีก
อืม
อันนี้หมออนุมานเอานะว่าสิ่งที่บอกว่าเขางี่เง่าแล้วเขาไม่รู้ตัวก็คือเขาทำบางสิ่งที่เราไม่พอใจอะแหละ แล้วเขาก็ไม่รู้ตัวด้วยว่าเขาทำสิ่งนั้น
อืมอืมค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือบอกเขาตรงๆว่าเธออันนี้ที่เธอทำเรารู้สึกแย่มากเลยนะ
ค่ะ
เออ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ไหมในอนาคตแบบทำแบบนี้ดีกว่าไหม แล้วเราจะรู้สึกดีขึ้น
อืมอืม
หมอว่ามันก็คืออาศัยเรื่องเรื่องการสื่อสาร แล้วก็เชื่อหมอเถอะว่ามันก็จะมีบางอย่างที่เขาจะรู้สึกว่าทำไมผู้หญิงงี่เง่าจังแต่ไม่รู้ตัว
ค่ะ
คนเรามันก็จะมีเอ่อ
<laughs>
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันมันมันเลยต้องคุยกันไงในแต่ละคู่อ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจนกว่าอยู่จะเจอคู่ที่แมทช์ว่าแบบเขาก็เข้าใจว่าอ๋อเรื่องเนี้ยที่งี่เง่าของเธอมันคือเรื่องสำคัญของเธอนะ
อืม
แล้วเราก็จะเข้าใจเขาด้วยเวลามันหาคนที่มันแมทช์กันพอดีเนี่ยมันมันมันจะเข้าใจแล้วมันปรับเข้าหากันได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลองเปิดอกคุยกับเขาดีๆ แต่ว่าอย่ารีบไปโกรธว่าแบบทำไมงี่เง่าแต่ไม่รู้ตัว คือเวลาเราเข้าหาผู้ชายโดยแบบความรุนแรงอะว่ารีบเบลมเขาก่อนว่าเขางี่เง่า
อืม
ความเป็นฮอร์โมนผู้ชายด้วยอะค่ะ
อืม
มันจะมีอีโก้บางอย่างอยู่แล้วอะซึ่งจะรีบปกป้องตัวเองทันที
ค่ะ
วันเปิดช่องไปว่าเขาโง่หรืองี่เง่าอ่ะเขาจะเริ่มไม่ฟังละเขาจะเขามันมันจะเตรียมเหมือนเตรียมสู้ตัวเองนึกออกไหมเหมือนเราง้างหมัดไปเตรียมต่อย
<laughs> อืมอืมนึกออกนึกออกอืมค่ะ
สัญชาตญาณป้องกันตัวมันก็จะป้องกันตัวก่อน เพราะฉะนั้นการที่จะให้เขาแบบยอมรับฟังอะไรสักอย่างต้องเข้าไปด้วยความนุ่มนวลเนาะใช้ความเป็นชะนีหรือว่าความเป็นผู้หญิงให้เป็นประโยชน์ค่ะ
อืม ใช่อยู่ให้เป็นนะกับคนรักเนี่ยนะคะ
นะ ค่ะ
<chuckles> จริงๆเอาเอาจริงๆก็คือเรื่องความรักเหมือนที่คุณหมอว่าก็คือว่าถ้าหากว่าเราเริ่มต้นคบกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยการพูดคุยสำคัญถ้าหากวันนี้เราไม่พูดไม่คุยเออหาจังหวะหรือหาช่องทางอะไรยังไม่ได้แล้วเงียบไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เรายิ่งเงียบไปอีกนะใช่ไหมคุณหมออืม
สำคัญ ไม่ดี แล้วมันก็จะแล้วก็จะยิ่งห่าง แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเจอผู้ชายคนไหนที่เราพยายามเปิดอกคุยแล้ว
ค่ะ
พยายามจะทำความเข้าใจแล้วแบบสื่อสารแล้ว แล้วมันเหมือน channel มันจูนกันไม่ติดจริงๆอ่ะ
อื
แล้วเราก็เป็นทุกข์มาก
มๆ
หมอว่าก็ move on ค่ะ
ค่ะ
เออผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวในโลก
ค่ะ
ไม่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 ต้องไปทนทุกข์มากลูกนะคะ
<chuckles>
รักตัวเองให้มากเข้าไว้ค่ะ